สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะพาทุกคนนะคะมารับชมคลิปเที่ยวงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวประจำปี 2566 จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะคะ ค่ะ แล้วงานแรกนะคะที่หนูได้ไปนะคะ หนูก็ไปเที่ยวในงานที่ข้างโรงแรมวังใต้ก่อนนะคะ ค่ะ หนูได้ซื้อของกินของใช้มีของหวานของคาว มีของกินของใช้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ งานเนี้ยน่าเดินมากๆเลยค่ะ หนูได้อัดคลิปเป็นวิดีโอมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ ตอนที่หนูไปนะคะ ก็มีทั้งเสื้อผ้ารองเท้า พวก gift shop ต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงอาหารที่น่ารับประทานด้วยนะคะปลาหมึกอันเนี้ยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ต้องไปลองชิมกันนะคะ ค่ะและหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพาไปชมคลิปที่หนูไปเดินหยอดเรือพระที่ริมน้ำมานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเรือเทียนที่อุบลนะคะ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากที่สุดเลยค่ะ ค่ะ คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในงานที่หนูได้ไปเดินมา ค่ะและเมื่อวันที่ 30 นะคะ หนูก็ได้ไปชมการแห่ขบวนเรือด้วยนะคะ ที่หน้าศาลากลางค่ะ ทั้งร้อนทั้งสนุกนะคะ แม่ของหนูนะคะก็เป็นนางรำของวัดเขาถ้ำพระค่ะ หนูก็ได้ไปชมมาสวยงามมากๆเลยค่ะ